แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
แซ่บพาซ่ารายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการของ
แซ่บพาซ่า
Universal Prevention ครับ
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัดเลยค่ะ
พวกเราทำการถอดแมสตอนอยู่ในรายการจบรายการก็ใส่แมสตามปกติและทีมงานทุกคนใส่แมสทุกท่านเลยครับ
พวกเราทุกคนนะคะได้ตรวจ ATK และผลเป็นผ่านเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ
อันยองเซโย
อุ้ย
เกินปุ๋ยมุ้ย
อุ้ยนี่ยังไม่กลับอีกเหรอคะเนี่ย
อ๋อแจ็คสันหวังใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้แจ็คสันสิ้นหวังค่ะ
โอ้ย ไม่เอาดีกว่าถอดแว่นดีกว่าไม่อยากสิ้นหวังนะฮะอยู่กับป๊อปปี้คนเดิมดีกว่าครับเดี๋ยวไปเจอคุณแพมฮะจะได้ไม่สิ้นหวังเจอของแจกด้วยครับ
จริงค่ะป๊อปปี้แจกของรางวัลดีกว่านะคะวันนี้เพราะของรางวัลของเรายังคงมี2ชิ้นเหมือนเดิมค่ะแจกเป็นเครื่องชงกาแฟแล้วก็มีเครื่องบดเมล็ดกาแฟด้วยใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะตอนนี้รายชื่อยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นส่งมาได้เลยนะคะโอกาสดีๆยังเป็นของทุกท่านค่ะ ส่วนวันนี้ไทยแซ่บของเรานะคะเราจะพาไปทำความรู้จักกับจังหวัดชัยนาทให้มากขึ้นว่าที่จังหวัดนี้มีของอร่อยของให้ชิมให้ช็อปให้เที่ยวอะไรบ้างไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไทยแซ่บ
หลวงปู่สุขลือชา เขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อ น้ำระบือสวนนก ส้มโอดกขาวแตงกวา หากใครแวะผ่านไปจังหวัดชัยนาท เชิญชวนแวะเช็คอินที่สวนนกชัยนาท สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด เป็นแหล่งเรียนรู้การอนุรักษ์พันธุ์นก และจัดแสดงพันธุ์นกนานาชนิด รวมไปถึงพันธุ์ปลาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ภายในกรงมีนกหลากหลายสายพันธุ์ ที่จำลองบรรยากาศใกล้เคียงกับธรรมชาติ นอกจากนี้ชัยนาทยังมีของดี ผลิตภัณฑ์จากชุมชน และสินค้าโอท็อปมากมาย วันนี้ยกมาให้คุณผู้ชม เลือกช็อปในรายการกันแล้วค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณเจนะคะ ประธานบิสคลับจังหวัดชัยนาทค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณเจครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ก่อนอื่นเลย
สวัสดีค่ะ คุณป๊อปปี้สวัสดีค่ะ
ต้องถามก่อนเลยฮะว่าจังหวัดชัยนาทท่านนึกถึงอะไรฮะ
ครับผม นึกถึงจังหวัดชัยนาทนะคะ ก็แน่นอนที่สุดค่ะ หลวงปู่สุขลือชาเขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อนามระบือสวนนกส้มโอดกขาวแตงกวาค่ะ
ไม
โอ้โห่
ส้มโอดกไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ
ส้มโอดกถูกต้องแล้ว ใช่เลยค่ะ ส้มโอขาวแตงกวานะคะ เป็นผลไม้ GI ของจังหวัดชัยนาทค่ะ วันนี้นำมาด้วยนี่นะคะ
ค่ะ
โอ้โห
อยู่ตรงด้านหน้าค่ะ
ป๊อปปี้อยากชิมไหมอะ
เป็น
ผมต้องอยากชิมอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวให้ระหว่างนี้ให้พี่เจเล่าให้ฟังว่าความพิเศษของเขาเป็นยังไง
ได้ค่ะที่นำมานี้นะคะ เป็นส้มโอขาวแตงกวาจากจังหวัดชัยนาทที่ปลูกแบบอินทรีย์นั่นเองนะคะปลอดสารเคมี 100% เป็นยังไงคะคุณป๊อปปี้
อืม
อืม ความรู้สึกแรก
รสชาติ อา
หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำ
แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีไต
ค่ะ
ค่ะ
แล้วความเขาเรียกว่ามันขนาดนุ่มนะแต่ก็มีความกรอบของส้มโอนิดนึง
อ๋อ
ถูกต้องค่ะนี่คือเป็นลักษณะพิเศษของส้มโอขาวแตงกวาก็คือจะไม่แฉะกรอบนะคะผิวสีน้ำผึ้งแล้วก็จะให้รสเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็ให้ความสดชื่นถูกต้องไหมคะ
อ๋อ
อืมเป๊ะเลยพี่เจอร่อยมาก
ใช่แล้ว
เห็นผิวเขาเนี่ยอาจจะดูแบบว่าผิวดูสีไม่สวยแต่จริงๆข้างในคือหวานฉ่ำอร่อยมากอันนี้เขาปลอดสารพิษไงเนาะ
ถูกต้องค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่มีสารเคมีใช่ค่ะ
อ๋อเขาไม่ได้มีดีแค่ส้มโอแน่นอนเ
ครับ
ค่ะ
ห็นทางนี้เป็นผ้าสวยๆ
สวยไหม
อืม
ค่ะพี่เจสวยมาก
คะใช่เลยค่ะอันนี้นะคะขออนุญาตโม้นิดนึงเลยอันนี้คือ
โอ้โหได้เลยครับ
ผ้าทอลายช่อใบมะขามที่นำมานะคะพิเศษตรงที่ว่าเป็นผ้าทอลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดชัยนาทนั่นเองนะคะเป็นผ้าไหมทอมือนำ
อา ค่ะ
อืม
มานะคะก็จะมีผ้าทอลายช่อใบมะขาม
อ
ครับ
และผ้าทอลายโบราณนะคะ
ื ม ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นผ้าสิ้นที่ทอที่ตำบลเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทโดยชุมชนลาวเวียงซึ่งอพยพมาจากเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ค่ะ
โอ้โหแสดงว่ามีการถักทอมานานแล้ว
แต่ว่ามีรกรากตอนนี้ก็คือย้ายมาประจำอยู่ที่ชัยนาทนั่นเอง
อ๋อสวยเน
นะคะ
โอ้แสดง
าะ
ถ้าไปนี่ถือเป็นจุดเด่นอันหนึ่งเลย
แนะนำให้ไปและแนะนำให้ซื้อและแนะนำให้ทุกคนต้องมีเป็นของต้องมีอีกหนึ่งรายการเลยทีเดียว
โอ้โหสุดยอด
อ๋อสวยจริงๆไปแล้วต้องซื้อจริงค่ะ
แน่นอนครับ
ดูนะคะลายสวยงาม
อ
สวยมากๆแล้
ค่ะ
ืม
วถัดมาเมื่อกี้เป็นผลิตภัณฑ์ต่อจากส้มโอนิ่งได้ไหมฮะ
ใช่แล้ว
เออ
อ๋อได้เลย
นี่ครับเพราะว่าส้มโอมีการแปลออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
แปรรูปเป็น zero waste นั่นเองนะคะก็จะมีเป็นยาดมยา
เออ ยา
หือ
หมอง
ดม
ยาดมจากส้มโอเหรอคะ
ถูกต้องยาดมเปลือกส้มโอนะคะแล้วก็เป็น
อ๋อ
อืม
ยาหม่องเป็นบาล์มประมาณนี้นะคะให้ความสดชื่นแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะไม่พูดไม่ได้ก็คือยำส้มโอขาวแตงกวา
ยำส้มโอขาว
เคยได้ยินไหมคะ
อ๋อ
แตงกวาไม่เคยฮะ
นี่เลยด้านหน้านี่นะคะยำส้มโอขาวแตงกวา
เอาไปทำยำเนี่ยแหละเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะเพื่อเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรดีเพิ่มความหลากหลายในการทานส้มโอนั่นเองนะคะ
อ๋อ อ๋อ อะ
กลมกล่อมอันนี้ยำแบบโบราณนะคะใส่ปลาแห้งใส่ข้าวคั่ว
โห โอ้โหมีความหลากหลายมากๆนะถัดมาก็เป็นเรื่องของปลาบ้าง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปลานี่
อันนี้ทำไมหน้าตาผมไม่ค่อยเห็นเลย
รู้จักไหมคะคุณป๊อปปี้คุณฝนเคยเห็นไหมคะ
ไม่ ไม่รู้จักเลยครับ
หน้ามันคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนไหมคะ
อันนี้เรียก คล้ายๆใช่ไหมคะคุณป๊อปปี้เคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
อันนี้เรียกว่าปลาสังกวาดค่ะ
ปลาสังกวาด
ชื่อก็แปลกเหมือนกัน
ฮะ
ใช่ไหมชื่อก็แปลกปลาสังกวาดเนี่ยนะคะเป็นปลาที่จะพบได้มากที่บริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเท่านั้นเองนะคะวันนี้ที่นำมานั้นเป็นปลาสังกวาดแดดเดียวทอด
มันเป็นยังไงฮะปลาสังกวาด อืม โอ้
อ๋อ
นะคะ
แสดงว่ามีที่ชัยนาทอย่างเดียว
ถูกต้องใช่เลยค่ะ
โอ้โห แล้วรสชาติจะประมาณไหนอะครับ
คล้ายๆปลาเนื้ออ่อน
อ
คล้ายๆกันอร่อยไม่ต่างกันเลยนะคะ
ืม เนาะเผื่อใครแวะไปเที่ยวชัยนาทต้องสั่งเมนูเนี้ย
สนใจก็คือต้องทานถูกต้องปลาสังกวาดแดดเดียวค่ะ
นะฮะถัดมาเป็นเรื่องของขนมขึ้นชื่อจังหวัดชัยนาท
ใช่เลย
อ๋อ
หน่อย
ได้ค่ะ
ฝั่งนู้นฮะชื่อก็ไม่คุ้นแล้ว
อันนี้ขนมอะไรนะคะ
ขน มหน้างากุยหลีค่ะ
งากุยหลี
ขนมหน้างากุยหลี
เป็นยังไงฮะอันนี้
ก็คือลักษณะบางท่านเมื่อสักครู่คุณฝนบอกว่าคล้ายซาลาเปาทอด
ใช
บางท่านบ่อกว่าคล้ายขนมเปี๊ยะแต่ว่าอันนี้นะคะคือจะพิเศษตรงที่บริเวณด้านบนเราจะเห็นว่าจะ
อ้อ ค่ะ
top ด้วยงาเต็มเลยนะคะแล้วก็เนื้อของแป้งเนี่ยจะเป็นนุ่มๆนะคะแล้วก็จะไม่มีความแข็งกระด้างไม่ฝืดคอเป็นขนมที่ได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6นะคะ
อืม โอ้โห
อืม
ตำนานความอร่อยที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6มีเฉพาะที่ชัยนาทเท่านั้นค่ะคุณฝน
โอ้โหเอาพี่ฝนลองทานแล้วขอนิดนึงนะฮะ
มีให้เลือกทั้งหมด4ไส้เชิญเลยค่ะคุณป๊อปปี้
มีอะไรบ้างครับสี่ไส้นี้
4ไส้นะคะอันที่1ก็จะเป็นสีเหลืองเรียนไข่เค็ม
อ
อืม
นะคะเขียวเป็นฟักไข่เค็ม
ืม
ครับ
แดงก็จะเป็นถั่วไข่เค็มและพิเศษที่สุดก็คือมะตูมไข่เค็ม
แสดงว่าส่วนผสมหลักนี้คือไข่เค็มต้องมีเกือบทุกรสชาติพี่ฝนทานรสชาติไหนไปรู้ไหม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ เป็นไงคะ
มะตูม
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 ไส้เขาจะหวานเบาๆแต่ว่าตัวแป้งเนี่ยน่าสนใจมากคือ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
มันไม่เหมือนขนมเปี๊ยะไม่เหมือนซาลาเปาเสียทีเดียวแต่มันเหมือนระหว่างกลางอะ
อืม ผสม
ของอันสองอันนั้นน่ะมันจะมีความนุ่มๆหน่อยแล้วก็หอมงามากๆอืม
แน่นอนว่าไม่เคยทานที่ไหนแน่นอน
จิบ
ไม่เคยจริงๆแต่อร่อยนะ
แนะนำนะ
นี่
อร่อยมาก
คะเป็นเบรกคู่กับชาหรือว่าเป็นคู่กับกาแฟก็ได้เลย
ก็ยามเช้าได้เลย
เหมาะ
เป็นขนมมงคล
ของว่างก็ได้
อ
ได้เลยเป็นขนมมืงคลใช้ในพิธีมงคลต่างๆได้เลย
ม
โอ้โหสุดยอดครับถัดมาเป็นเรื่องของข้าวบ้างอันนี้
นะคะ ถัดมาค่ะ ข้าวตรงนี้มีเยอะแยะมากมายนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เริ่มจากตัวแรกก่อนละกันนะคะเป็นข้าว
ครับ
GI ของจังหวัดชัยนาทก็คือข้าวขาวเจ๊กข้าวขาวเจ๊กนี้นะคะทำไมชื่อข้าวขาวเจ๊ก
งงเลย
เพราะว่าเดิมเนี่ยนะคะผู้ที่นำเข้ามาปลูกเนี่ยก็คือเป็นคนเชื้อสายจีน
อ๋อค่ะ
ก็เลยแล้วก็มีข้าวเนี่ยมีลักษณะขาวหอมแล้วก็นุ่ม
อืม
นี่โดยไม่ต้องขัดอะไรเลยเหรอคะ
แล้วคนปลูกก็คือถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ฮะขาวได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วก็คนปลูกเนี่ย เป็นคนจีนก็เลยเรียกว่าขาวเจ๊ก
ขาวจั๊วะจริง
อ๋
อ๋
นะคะ
อ
อ
ปลูกที่จังหวัดชัยนาทถัดมาค่ะเป็นข้าวทับทิมชัยนาท
ค่ะ
ครับ
ทับทิมชัยนาทตัวนี้นะคะส่งเสริมให้เกษตรกรในจังหวัดชัยนาทปลูก
อ
นะคะถ้า
อืม
ืม
เกิดว่าสนใจก็สามารถสั่งได้แล้วก็ถัดไปด้านนู้นค่ะเป็นข้าวกล้องปลอดสารเคมี
อ๋อ
นะคะข้าวอุ่นใจของเกษตรกรจังหวัดชัยนาทเช่นเดียวกัน
อ๋อ
แสดงว่าเป็นการอุดหนุนชาวเกษตรด้วย
มีข้าวให้เลือกเยอะ
ถูกต้องชัยนาทก็คือหลักๆเราก็คือเป็นทำนานั่นเองนะคะเกษตรกรทำนาเพราะฉะนั้นเราจะมีข้าวหลากหลายประเภทในจังหวัดของเราค่ะ
อืม อา
ถัดมาถ้าผมเป็นคนกลัวยุงแพ้ยุงเนี่ยทำยังไงได้บ้างฮะ
นู่นเลยค่ะมีธูปจุดไล่กันยุงคุณป๊อปปี้
โอ้
โอ
สบายใจได้ค่ะ
โหไม่ใช่ไล่ผมใช่ไหมฮะนี่
้
ไล่ยุงแน่นอนไม่ไล่คุณป๊อปปี้ค่ะ
ไล่ยุงแน่นอนมันเป็นยังไงฮะมันผสมด้วยอะไรครับเนี่ย
มันก็จะมีส่วนผสมของตะไคร้หอมนั่นเองค่ะที่เราทราบกันดี
อืม
อืม
นะคะว่าตะไคร้นั้นก็จะมีสรรพคุณในการไล่ยุงแล้วก็เป็นสมุนไพรซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าจุดแบบว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเด็กหรือสัตว์เลี้ยงอะไรสามารถ
โอ้โห
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยค่ะถูกต้องเลยค่ะคุณฝน
จุดได้ไม่อันตรายอืม
อ่ะสุดท้ายนี้ฮะเชิญชวนหน่อยว่าอยากให้ไปเที่ยวจังหวัดชัยนาทต้องไปยังไงอะไรยังไงบ้างครับ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเอาอีเวนต์เร่งด่วนแล้วกันนะคะเดือนกันยายนนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านไปเที่ยวจังหวัดชัยนาทก็คือเราจะมีงานส้มโอขาวแตงกวาและ
ค่ะ
อืม
ของดีสีท้องถิ่นประจำจังหวัดชัยนาท
อื
โอ้
ม
9-18 กันยายนนี้นะคะที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทแล้วขอฝากอีกหนึ่งอย่างนะคะเรื่อง
ค่ะ
ครับ
การท่องเที่ยวในจังหวัดชัยนาทนอกเหนือจากสวนนกนอกเหนือจากเขื่อนเจ้าพระยาแล้วนะคะเรายังมี
ครับ
วัดต่างๆที่ให้ไปเที่ยวชมสายมูต่างๆนะคะเรียนเชิญ
โอ้โห
ค่ะ
ได้ไม่ว่าจะเป็นวัดทรงเสวยไปขอพรจากส้มฉุน
อืม อื
ครับ
นะคะหลวงปู่สุขนะคะวัดหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม
ค่ะ
โอ้โห
นะคะแล้วอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ไปลองสัมผัสวิถีชีวิตลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็คือล่องเรือไหว้พระในเรือเจ้าพระยาธาราที่แม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะ
ต้องไปจริงๆค่ะจังหวัดชัยนาทไม่ไกลกรุงเทพเลยวันนี้ขอบคุณมากๆ
ต้องไป ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
เลยค่
ขอบพระคุณ
ครับคุณเจค
ะพี่
ค่ะ
รับ
เจ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ช่วงหน้าครับพาคุณผู้ชมไปแช่น้ำพุร้อนที่จังหวัดลำปางครับแล้วต่อด้วยการทานข้าวแกง10 บาทที่ลพบุรีและปิดท้ายด้วยขนมบ้าบินโบราณที่จังหวัดอุทัยธานีครบจบเลยฮะพักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ไทยซ่า ปักหมุดไทยซ่าวันนี้พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือมาเช็คอินชมธรรมชาติแบบฟินๆกันที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนอำเภอแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางค่ะอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนชมธรรมชาติแช่น้ำพุร้อนและกางเต็นท์สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดยิ่งในช่วงเช้าที่ฝนตกลงมาบริเวณลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนมีหมอกลงปกคลุมสวยงามและมาที่นี่คุณต้องไม่พลาดกับเมนูไข่ต้มน้ำแร่ที่นักท่องเที่ยวนิยมนำไข่ไก่มาแช่ในบ่อน้ำพุร้อนแบบออนเซ็นบอกเลยล่ะค่ะว่าเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเที่ยวได้ทั้งครอบครัวโดยทางอุทยานเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นตามไปเช็คอินกันนะคะ ส่วนใครกำลังหิวชวนมาอิ่มอร่อยแบบคุ้มๆกันที่ร้านเฮียแบงค์ข้าวแกง10 บาทร้านข้าวแกงราคาประหยัดตั้งอยู่ริมถนนสายพหลโยธินฝั่งตรงข้ามโลตัสลพบุรีจังหวัดลพบุรีค่ะเมนูของร้านมีให้เลือกถึง15เมนูหมุนเวียนให้เลือกอร่อยกันทั้งวันไม่ว่าจะเป็นมะระยัดไส้หมูสับต้มข่าไก่แกงเทโพหมู3ชั้นพะโล้ไก่ทอดไข่ตุ๋นและอีกหลากหลายเมนูโดยกับข้าวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ราคาเดียว10 บาทเท่านั้นค่ะส่วนข้าวสวยก็ตักได้ไม่อั้นแต่จ่ายเพียง10 บาทเช่นกันร้านเปิดตั้งแต่ตี 5ไปจนถึงตี 3ของทุกวันใครสนใจแวะมาอุดหนุนกันได้ที่ร้านเฮียแบงค์ข้าวแกง10 บาทบอกเลยค่ะว่ารสชาติอร่อยปริมาณคุ้มคุณภาพถูกใจมีเงินไม่ถึงร้อยก็อิ่มแปร่ได้แล้วล่ะค่ะ อิ่มจากเมนูอาหารคาวแล้วชวนมาชิมขนมบ้าบิ่นโบราณกันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะร้านมะลิวันขนมบ้าบิ่นโบราณตั้งอยู่ริมถนนสายทับทันหนองช้างใกล้กับโรงพยาบาลทับทันค่ะขนมบ้าบิ่นของร้านนี้เป็นสูตรคุณยายรสชาติหวานหอมชิ้นใหญ่เต็มคำโดยเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ทางร้านเน้นเลือกใช้มะพร้าวน้ำหอมจากบ้านแพ้วแหล่งปลูกมะพร้าวน้ำหอมที่ดีที่สุดในประเทศแต่ขายเพียงกล่องละ20 บาทเท่านั้นค่ะใครผ่านไปมาแถวถนนสายทับทันหนองช้างแวะไปชิมได้ที่ร้านหรือสั่งจองล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 596 6851 หรือทาง Facebook มะลิวันขนมบ้าบิ่นสูตรโบราณทับทัน ใครแวะไปชิมแล้วอย่าลืมส่งภาพมาอวดรายการแซ่บพาซ่ากันด้วยนะคะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเนาะข้าวแกงแค่10 บาทเองอ่ะโอ้ยังมีอยู่สมัยนี้เพิ่งรู้จักไทซ่าเลยอ่ะพี่ฝนน่าไป
ใช่ ใช่แล้วก็เนี่ยบ้าบินเดี๋ยวถ้าไปเที่ยวจังหวัดอันนี้เขาก็จะไปเหมือนกันอุทัยเนาะถ้า
ใช่ไหมที่บอกมาทั้งหมดอ่ะไม่เคยไปเลยสักที่เดียวเนี่ยต้องไปแล้วแหละ
ต้องไป ค่ะ
นี่เลยค่ะพี่ฝนตึง
วันนี้เป็นคุณอรวรรณจันขจรค่ะ
ค่ะ คุณอรวรรณใช่ไหมคุณอรวรรณรีบรับสายเลยนะคะเพราะวันนี้จะได้ของรางวัลถึง2ชิ้นด้วยกันเลยค่ะ ส่วนวันนี้จบรายการเราแล้วนะคะก็จะมีละครต่อนะคะอย่าลืมชม ช่วงบ่ายจะเป็นฟ้าฝากรักค่ะแล้วก็ช่วงเย็นนะคะรักนิรันดร์จันทรา
และคืนนี้ค่ะปฏิวรัตดานะคะ
ค่ะ
ของรางวัลเรานี้บอกเลยว่าแจก2ชิ้นแบบนี้ถูกใจแน่นอน
จริ งคนละ feel เลยนะถ้าเราได้กินกาแฟที่แบบว่าสดๆแล้วมันจะหอมมากพี่ฝน
จริงนี่คนชอบกินกาแฟก็จะรู้อ่ะรับสายแล้ว
กินวันละ 5 แก้วคนอิตาลีอย่างเงี้ยรับสายแล้ว
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณอรวรรณโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
คุณอรวรรณอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการอ่ะ
คุณอรวรรณค่ะแพมถามนิดนึงเคยไปเที่ยวจังหวัดชัยนาทไหมคะ
ค่ะ อ๋อเคยไปดูลิเกค่ะ
โอ้
เคยไปดูลิเก
นี่ไงตอนเด็กๆผมก็ชอบไปดูเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ไปดูที่ชัยนาท
ต้องไปดูนะ
โอ้ดีเลยค่ะถ้าเคยไปแล้ววันนี้ก็ต้องแจกไปด้วยค่ะวันนี้รับไปเลยนะคะเครื่องชงกาแฟกับเครื่องบดเม็ดกาแฟจากสมาร์ทโฮ
เย้
ม
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคเลยวันนี้ได้แจกของรางวัลเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซาสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บ พลาซ่า